สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่การรายงานข่าวท้องถิ่น NCTV เคเบิล TV คนรากับดิฉันสกาเดนพรหมจันทร์นะคะในวันนี้รับหน้าที่รายงานค่ะประจำวันอังคารนะคะที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2556 ซึ่งในวันนี้นะคะในช่วงท้ายข่าวคุณผู้ชมค่ะสามารถร่วมสนุกกับการตอบคำถามประจำวันเพื่อชิงรางวัลเสื้อยืดจาก NCTV Channel กันได้นะคะติดตามกับคำถามประจำวันนี้กันให้ดีๆค่ะเริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้นะคะที่พิธีเปิดอาคารหลังใหม่สำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดนราธิวาสเมื่อวานนี้เวลา 9:09 น.ค่ะซึ่งอาคารเดิมนะคะย้ายมาจากหลังเก่ามาปฏิบัติงานที่หลังใหม่ซึ่งก่อสร้างแล้วเสร็จนะคะไปตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมพุทธศักราช 2554 ที่ผ่านมาค่ะในครั้งนี้นะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนายวีรพงษ์แก้วสุวรรณตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการทุกหน่วยงานค่ะต่างก็เข้าร่วมแสดงความยินดีกับพิธีเปิดอย่างเป็นทางการกันอย่างคับคั่งค่ะ
วันนี้เวลา 9:09 น.ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนราธิวาส นายอภิชาติสุขคานนท์ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เดินทางเป็นประธานในพิธีเปิดสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดนราธิวาส โดยมีนายวีรพงษ์แก้วสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส นางเลขาซื่อธานุวงศ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาส พลตำรวจตรีวิชัยเกษมวงศ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการต่างๆเข้าร่วมแสดงความยินดีอย่างคับคั่งนายประทีป วุฒิรัตนโกวิทประธานกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนราธิวาสกล่าวบรรยายสรุปถึงความเป็นมาของการก่อตั้งสำนักงานว่านับตั้งแต่ปี 2542 ถึงปี 2554 สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนราธิวาสได้ใช้อาคารหลังเก่าของสำนักงานการประถมจังหวัดนราธิวาสซึ่งมีสภาพเป็นอาคารไม้ชั้นเดียวค่อนข้างเก่าทรุดโทรมกระทั่งในปี 2548 ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้อนุมัติงบประมาณในการก่อสร้างที่ทำการหลังใหม่ในวงเงินกว่า 17 ล้านบาท ซึ่งได้ก่อสร้างที่ทำการบริเวณศูนย์ราชการจังหวัดนราธิวาสโดยเป็นที่ดินของนิคมสหกรณ์บาเจาะและใช้เนื้อที่ในการก่อสร้างทั้งหมด 5 ไร่ 2 งาน 80 ตารางวา เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กสูง 2 ชั้น ซึ่งมีการก่อสร้างแล้วเสร็จและได้ส่งมอบเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2554 ที่ผ่านมาและได้มีการย้ายสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนราธิวาสมาปฏิบัติงานที่อาคารหลังใหม่ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2554 เป็นต้นมาด้านนายอภิชาติสุขคานนท์ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งกล่าวว่าสำหรับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนราธิวาสนอกจากจะเป็นสถานที่ปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนราธิวาสแล้วยังได้ให้บริการด้านในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งและเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเมืองการปกครองข้อมูลกฎหมายระเบียบและสถิติการเลือกตั้ง นอกจากนี้ยังมีห้องสมุดสำหรับให้นักเรียน นักศึกษาและผู้สนใจได้เข้าไปศึกษาค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับการเลือกตั้ง และการปกครองอีกด้วย ดังนั้นอาคารแห่งนี้จึงเปรียบเสมือนคลังข้อมูลข่าวสาร และแหล่งเสริมสร้างประชาธิปไตยที่พร้อมจะรองรับการให้บริการแก่ประชาชนและผู้สนใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ